ตรงนี้เป็นที่ของใครครับผม
นู่นของครับ
คำสั่งผู้ว่ารู้ยัง
ครับ
คำสั่งผู้ว่าออกมารู้ยัง
อันนี้ผมไม่รู้ครับ
ถ้าแมสไม่ใส่นี่ก็
ดำเนินการได้เลย
ไม่เป็นไร เดี๋ยวดำเนินการให้หมดเลย
มาใส่แมสอะไรกลางทุ่งนา
ว่าตำรวจ
เบื้องต้นนี่คือการแจ้งข้อหาคือไม่ใส่แมสตาม พ.ร.ก.ฉุกเฉินนะครับ ตอนนี้จากสถานีตำรวจภูธรศีขรภูมินะครับ ตรงนี้หนึ่งข้อหานะฮะ ผู้ต้องหานะครับ ตามผู้ต้องหาแล้วนะครับ
គីនំរស់រឿងយើងមិនពាក់មែន ក៏រស់រឿង រស់រឿង
นี่นะครับ ได้แจ้ง
นี่ครับ
เบื้องต้นแล้วนะครับ ว่าไม่ได้สวมใส่แมสนะครับ
นี่ครับ แมสก็มีครับ
ถ่ายไว้แล้วนะครับ ตั้งแต่
แมสก็มีครับ
ถ่ายไว้ตั้งแต่ตอนต้นแล้วนะ
ไม่ทราบว่าท่านมีความประสงค์จะมากลั่นแกล้งผมหรือยังไงครับ เพราะคนขับยังไงเขาก็ไม่เคยถูกกับผมนะครับ คนที่ขับรถมานะครับ ไม่เคยถูกกับผมอยู่แล้วครับ อาจจะมีเรื่องส่วนตัวอยู่นิดหน่อย นิดๆหน่อยๆนะครับ นะครับ มีเรื่องส่วนตัวอยู่นิดหน่อยนะครับ ขออนุญาตนะครับท่าน ขอทราบชื่อหน่อยครับ ที่ท่านมาทำการตรวจสอบนะครับ ถ้าไม่อย่างนั้นเราก็ไม่ให้ท่านตรวจสอบเช่นกันนะครับ กับผมชื่อนายอภิมาศ ขอนเงินครับ อยู่บ้านเลขที่ 108/1 หมู่ 6 ตำบลยาง อำเภอศีขรภูมิ จังหวัดสุรินทร์นะครับ ส่วนท่านนี้ไม่ทราบชื่อท่านครับ ท่านมาขอตรวจ
ผมร้อยตำรวจเอกประดิษฐ์ บุญเหมาะ
อ๋อ
รองสารวัตรสืบสวน สภ.ศีขรภูมิ
ร้อยตำรวจเอกประดิษฐ์ บุญเหมาะ
คุณน่ะมาขุดดินในที่ สปก. ซึ่ง
ไม่ใช่ครับ
เสี่ยงกับเขต สปก. ผมจะมาตรวจสอบดูนะ ว่ามันจริงไหม มันมีโฉนดไหม ยังไงตามหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่
นี่ครับ
พื้นที่นะ
นี่ครับโฉนด น.ส.3 นะครับ
ชื่ออะไรเจ้าของ ไหนเจ้าของ
ยายว่ารถตำรวจไม่มีโล่ไม่มีอะไรเลย ทะเบียนก็ไม่มีเลยเหรอคะ
ทะเบียนมีอยู่ครับ ทะเบียนใส่แผ่นเดียว
ของยายเนาะ
จ้า ของ ชื่อของแฟนจ้ะ
กี่ไร่ยายที่
นู่นของครับ
คำสั่งผู้ว่ารู้ยัง
ครับ
คำสั่งผู้ว่าออกมารู้ยัง
อันนี้ผมไม่รู้ครับ
ถ้าแมสไม่ใส่นี่ก็
ดำเนินการได้เลย
อะไรจะดำเนินการให้หมดเนี่ย
มาใส่แมสอะไรกลางทุ่งนา
เบื้องต้นนี่คือการแจ้งข้อหาคือไม่ใส่แมสตาม พ.ร.ก. ฉุกเฉินนะครับ ตอนนี้จากสถานีตำรวจภูธรศีขรภูมินะครับ ตอนนี้หนึ่งข้อหานะฮะ ผู้ต้องหานะครับ ความผิดข้างหน้าแล้วนะครับ